หนึ่งในโซลูชันที่น่าสนใจภายในงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือเจ้าเครื่องนี้ค่ะ เครื่องคัดแยกขวดพลาสติกและกระป๋องนะคะ แต่ว่าเจ้าเครื่องนี้จะทำงานอย่างไร เดี๋ยวตาม GREENOMICS เศรษฐกิจสีเขียวไปดูกันเลยค่ะ เครื่องคัดแยกขวดพลาสติกและกระป๋องเครื่องนี้นะคะ ถูกพัฒนาขึ้นโดยนักวิจัยจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว และหน่วยงานพันธมิตร ภายใต้โครงการสระบุรีแซนด์บ็อกซ์เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังพฤติกรรมการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพนำร่องตั้งแต่สถาบันการศึกษาค่ะ
ตัวเครื่องนี้ครับผมก็จะเป็นเครื่องที่คอยคัดแยกประเภทในตัวพลาสติกหรือก็หรือว่ากระป๋องต่างๆครับเพื่อที่จะปลูกฝังให้น้องๆมองสิ่งของพวกนี้ครับไม่เป็นขยะให้มองเป็นของมีค่าแทนซึ่งตัว แพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันของตัวเครื่องนี้ครับก็จะมีในเรื่องของการบอกของประเภทที่น้องแยกไปแล้วก็มีเรื่องของจำนวนเงินที่น้องจะได้รับหลังจากการที่น้องแยกขยะไปด้วยครับซึ่งจริงๆตอนนี้ที่เราเอาไปลงตามโรงเรียนในจังหวัดสระบุรีครับก็แยกอยู่ที่ห้าประเภทครับก็จะมีทั้งเป็นขวดเพชรใสขวดเพชรสีขวด เอช ดี พี อี หรือขวดนมขุ่นๆนะครับขวดน้ำนมเปรี้ยวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีกระป๋องเหล็กแล้วก็กระป๋องอลูมิเนียมครับผม อันนี้ก็น้องก็จะมี rate แล้วก็จะมีกิมมิคเล็กๆครับก็ว่าแต่ละกระป๋องแต่ละขวดเนี่ยน้องๆสามารถช่วยโลก ลดคาร์บอนไปได้กี่กรัมแล้วบ้างอะไรเงี้ยครับ
การทำงานของเครื่องนี้นะคะจะใช้เซ็นเซอร์หลายตัวในการตรวจสอบเนื้อวัสดุเพื่อคัดแยกประเภทขวดและกระป๋องได้ถึง ห้า ประเภท มีความถูกต้องแม่นยำสูงถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีความแตกต่างจากเครื่องที่มีในท้องตลาดทั่วไป ที่ปกติแล้วนะคะจะใช้วิธีการอ่านบาร์โค้ดเพื่อระบุว่าเป็นขวดพลาสติกประเภทไหน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะรองรับเพียงขวดพลาสติกเพชรใสหรือว่าขวดน้ำทั่วไปค่ะยังไม่สามารถแยกชนิดของขวดได้หลายประเภทในตู้เดียวกันนอกจากนี้ยังมีระบบส่งต่อข้อมูลขึ้นคลาวด์เพื่อเชื่อมต่อกับผู้รับซื้อได้อย่างสะดวกและรวดเร็วที่สำคัญต้นทุนการผลิตต่ำกว่าในต่างประเทศกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานเรียกได้ว่าง่ายมากๆนะคะเพียงแค่ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นก็สามารถนำขวดพลาสติกหรือว่ากระป๋องหย่อนตู้ได้เลยค่ะ
ก็ขั้นตอนแรกครับเราจะทำเหมือนเป็นระบบสมาชิกเลยให้กดเบอร์ก่อนเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้ครับ แล้วก็ น้องๆก็จะเตรียมขวดมาวิธีการใส่ก็หันก้นขวดนะครับใส่เข้าไปได้เลย ลักษณะนี้ครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับครับ เขาจะแยกขวดให้เลยหรือตัวอย่างอีกอันหนึ่งจะเป็นของกระป๋องครับผมตัวกระป๋องที่เป็นกระป๋องอลูมิเนียมตูดก็จะเว้าลักษณะนี้นะครับ ป๊าบใส่เข้าไป ใช่ครับแล้วก็จะมีจำนวนกระป๋องที่น้องๆฝากไว้ครับผมลักษณะนี้เป็นจำนวนเงินกี่บาทนะครับแล้วก็ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปแล้ว สามจุดแปด กิโลกรัมเลยอันนี้หลายหลายกระป๋องหลายขวดแล้วกันนะครับผมเสร็จแล้วเมื่อใช้เสร็จเรียบร้อยครับน้องๆกดเสร็จสิ้นปุ๊บ เขาก็จะปริ้นเป็นใบเสร็จออกมาให้ครับ น้องๆก็สามารถ นำตัวใบเสร็จเนี่ยครับผมไปยืนยันแล้วก็รับเงินเป็นของหรือของที่ระลึกแล้วแต่ที่ทางโครงการเขาจะมอบให้นะครับผม
สำหรับนวัตกรรมเครื่องคัดแยกขวดพลาสติกและกระป๋องนี้นะคะ มีการพัฒนาต่อเนื่องมาเป็นรุ่นที่ สาม แล้ว และกำลังอยู่ระหว่างการยื่นจดสิทธิบัตร และเจ้าเครื่องที่เห็นนี้นะคะ เป็นเพียงเครื่องตัวอย่างที่นำมาจัดแสดงในงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าตัวเครื่องจริงจะมีขนาดใหญ่กว่านี้ค่ะ โดยเตรียมนำร่องไปติดตั้งที่โรงเรียนในจังหวัดสระบุรี หก แห่งภายในปีหน้า ก่อนขยายวงกว้างไปยังภาคเอกชนที่สนใจต่อไปค่ะ เบื้องต้นเจ้าเครื่องนี้นะคะยังคงเป็นโครงการนำร่องค่ะ ซึ่งจะถูกนำไปติดตั้งตามโรงเรียนต่างๆนะคะ เพื่อให้น้องๆนักเรียนนั้นได้ฝึกในเรื่องของการแยกขยะ และนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ GREENOMICS เศรษฐกิจสีเขียววันนี้ สวัสดีค่ะ